สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ “ชาคริต หวงกว่าเดิมแน่ แอน ภัททิราอวดภาพใหม่ล่าสุดหลังทำสีผม สามี “ชาคริต หวงกว่าเดิมแน่ หลังจากพระเอกหนุ่ม “ชาคริต แย้มนาม ภรรยาสาวสวย แอน ภัททิรา ให้กำเนิดลูกชายน้องโพ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีลูกมา “ชาคริต สลัดคราบลายเจ้าชู้ออกไปอย่างถาวร เพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกชายหนักมาก ล่าสุด แอน ภัททิรา อวดภาพใหม่หลังทำสีผม งานนี้สามี “ชาคริต แย้มนาม หวงกว่าเดิมแน่นอน เพราะแอนโพสต์ระบุข้อความว่า เมื่อลูกไปโรงเรียน แม่ก็ได้มีเวลาดูแลตัวเองแล้ว ทำสีผมออร์แกนิก ได้สีตามต้องการผมไม่เสียปลอดภัย ต้องร้านนี้เลย ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีมาตรการฆ่าเชื้อ ทำให้รู้สึกอุ่นใจเมื่อนั่งอยู่ในร้านนานๆ ใกล้สาขาไหน แนะนำเลยค่ะ ทรุดโทรมไม่ได้เข้าร้านมานาน แม่ไม่หงอก ไม่โทรมแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ